สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมา สอนวิธีการติดตั้งตัวอัปเดตนะครับผมเป็นการอัปเดตระบบใหม่นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยเวลา เรามีตัวอัปเดตอะไรมาเนี่ยเราจะต้องโหลดใหม่ทั้งตัว ซึ่งไฟล์มันค่อนข้างใหญ่นะครับผมใหญ่มากๆเลยมาสักเกือบ 5-6 จิกได้นะครับผมนะฮะ คราวนี้เราก็เลยออกแบบวิธีการอัปเดตนะครับผมใหม่ ไม่ว่าเราจะอัปเดตสคริปต์อะไรออกมาอย่างล่าสุดเนี่ยเรามีอยู่4สคริปต์นะฮะ4อย่างก็คือมี ตัวรับซื้อการ์ด ทุกชนิด แล้วก็ขายการ์ด หลอมการ์ดอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็จะมีของในส่วนของภาษาไทย เต็มรูปแบบนะฮะทั้ง skill ทั้งไอคอน status นะครับผม แล้วมาล่าสุดก็คืออัปเดตเซิร์ฟเวอร์อันนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตเฉพาะเซิร์ฟเวอร์นะครับผมแต่ละอย่างก็จะเป็นแยกเป็นตัวของใครของมันนะฮะขึ้นอยู่กับลูกค้าอยากจะซื้อตัวไหนไปอัปเดตนะครับผมนะฮะ อันนี้เป็นตัวที่อัปเดตล่าสุดเลยนะครับผมก็คือวันนี้นะฮะ ตัวนี้คืออัปเดตปรับปรุงประสิทธิภาพทุกอย่างเลยหลายอย่างเลยครับตัวนี้ เป็นตัวอัปเดตใหญ่นะครับผม ขนาดมันก็ประมาณ400เหลืออยู่400เห็นไหม400 เมก ส่วนถ้าเป็นไฟล์สคริปต์NPC สคริปต์อะไรพวกนี้มันจะน้อยนะฮะมันจะแค่ บางทีเมกเดียวอย่างเงี้ยครับผมเมก2เมกนะฮะมันก็จะสะดวกละเวลาจะไปเอาอัปเดตที อ่ะคราวนี้เรามาดูว่ามันอัปเดตง่ายขนาดไหนนะครับผมนะฮะ เริ่มแรกคือเมื่อเรา โหลดมาแล้วนะฮะโหลดตัวอัปเดตมาแล้วเนี่ยแค่ กดติดตั้ง เนี่ยครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่รหัสนะครับผม รอมันแตกไฟล์มันขึ้นอยู่ความใหญ่ของไฟล์นะฮะถ้ามันสคริปต์ทั่วไปเนี่ยมันจะแป๊บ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 เดียวเองนะครับผมนะฮะแต่นี่คือทดสอบอันใหม่ให้ดูเลยนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นะฮะ เมื่อเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย มันจะมีไอคอนอันนี้ขึ้นมานะครับ นี่ครับ Pcmedia Update นะฮะ ก่อนอื่น เราต้องเปิดธงเขียวก่อนนะครับอย่าลืมนะฮะเปิดแค่ธงเขียวนะไม่ต้องรันเซิร์ฟก็ได้เปิดแค่ธงเขียวก่อนปุ๊บเราก็กด Pcmedia Update เลย เห็นไหมครับไฟล์มันอัปเดตไปแล้วเมื่อกี้ อัปเดตปึ๊บปึ๊บไปแล้วนะฮะ ถ้าเป็นไฟล์เล็กอย่างที่บอกตอนแรกมันก็จะจบไปเลยมันจะอัปเดตปึ๊บจบแล้วก็มีตัวไอคอนให้เล่นได้เลยขึ้นมานะครับแต่นี่มันต้อง ทำการแตกไฟล์ติดตั้งไฟล์ต่างๆเนี่ยออกมาอีกเพราะว่าแค่ไฟล์มันก็400 เมกเข้าไปแล้วนึกออกไหมฮะตอนนี้ก็เลยก็ต้องใช้เวลาในการ ติดตั้งของมันนะฮะ คราวนี้ ก็ มาในส่วนของเรื่องของ ลูกค้าที่ส่วนใหญ่มักจะถามว่า ทำไมอัปเดต ทำไมต้องซื้อใหม่ อันนี้เรา <laughs> พูดมาหลายรอบพูดมาเป็นปีแล้วครับ เป็นปีๆแล้วนะครับว่า คือเกมเนี่ยเราขายแค่ตัวเกมนะฮะ อธิบายณตอนนี้เลยว่า ตอนนี้ถ้าซื้อเนี่ย การซื้อถ้าคนจะซื้อ Class4 มันก็จะมีอยู่ตรงที่ Class4 นะครับผม เป็นตัวพื้นตัวยืนเลยนะฮะ Class4 นะฮะ ก็จะมี EP 5 EP 5 Remaster นะครับผม แล้วก็ Renewal นะฮะ Class3 แล้วก็จะมา Class4 Class4 ตัวนี้จะเป็นตัว base ตัวยืนพื้นเลยนะครับ จะซื้อตัวนี้ก็ได้ แต่ว่าจะไม่มี Class4 Extended ก็คือ Class4 พิเศษจะไม่มี ถ้าอัปเดตก็จะเป็นอัปเดตต่างหากนะครับ เป็นตัวต่างหาก เป็นตัวเต็มเลย ตัว full เลยนะฮะ อัปเดต 500 บาท จะไม่ได้เป็นสคริปต์อย่างนี้นะครับ ถ้าอัปเดตจะไปได้เป็นตัวเต็มเลย เป็นตัวติดตั้งตัวเต็มไปเลยนะครับผมนะฮะ คราวนี้ถ้าคนซื้อตัวเต็มไปแล้วนะฮะ หรือว่าซื้อไปแค่ Class4 ตัว base ของมันเนี่ย ก็สามารถซื้อ สคริปต์เนี่ยไปลงได้ต่างหากได้เหมือนกันนะครับผมแล้วแต่คนจะเลือกซื้อแบบไหน ถ้าอยากซื้อแบบว่าเต็มชุดเลย เต็มอัปเดตเลยก็ซื้อตัว base ที่เป็น Class4 ก่อนเป็น base ตัวพื้นก่อน แล้วก็ซื้ออัปเดต 500 บาท เพื่อ เป็นตัว สมบูรณ์ Class4 ที่สมบูรณ์ที่มีสมบูรณ์หมายถึงมีตัวอาชีพใหม่ ใช้ skill ได้ใช้อะไรได้ต่างๆนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยมาซื้อสคริปต์แยกว่าอยากได้อันไหนก็คือซื้อแยกแล้วก็มาติดตั้งแบบนี้นะครับผม อย่างนี้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ อย่างนี้เรียบร้อยแล้ว พอเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวนะ เราก็ run เซิร์ฟก่อน นะครับ เดี๋ยวนะ ต้องใช้ตัวนี้ถูกละ ตัวเข้าเกมตัวเดิมนี่แหละ นะฮะ อันนี้เหมือนกันมีหลายคนบอกว่าพี่ลงไปแล้วมันขึ้นอย่างเงี้ย มันใช้เล่นใช้งานไม่ได้ ไม่ใช่นะครับ มันหมายถึงว่าเนี่ยเราได้เปิดธงเขียวไว้อยู่แล้ว มันเตือนว่าเปิดซ้อนกันนะ ไม่มีอะไรก็แค่กดปิดไปนั่นเองนะฮะ เนี่ยครับ เราต้อง run เซิร์ฟก่อน run เซิร์ฟก่อน run เซิร์ฟก่อน ทำไงดี เดี๋ยวใหม่ พอตัวนี้มันอัปเดตไปแล้วนะ ผมจะทำให้เห็นเลยว่าให้เข้าเล่นจากตัวนี้เลยหลังจากอัปเดตแล้วเนี่ย มันเล่นได้เลยนะครับ โอเค นี่ครับ start server ไปเลยโอเค คราวนี้เราก็มาเข้าตัวอัปเดต แนะนำให้คลิกขวา Run Admin นะครับ แนะนำให้เพื่อ มันจะเข้าถึงสิทธิ์แอดมินได้ เห็นไหมครับ ออนไลน์แล้วนะครับผม เข้าเกม นะครับ คราวนี้มันก็เป็นตัวเซิร์ฟล่าสุดที่อัปเดตเรียบร้อยนะฮะ นะครับ นี่เป็นตัวใหม่คลาสซีใหม่ นะครับ นี่ เรียบร้อย ถ้ามีสคริปต์อื่นก็มาอัปเดตอย่างนี้นะครับ ก็เข้าอย่างนี้เลยง่ายมากนะครับผมในการอัปเดตนะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับผม เราก็อัปเดตเรื่อยๆนะครับ ไม่เคยปล่อยมันอัปเดตนะครับผมมีอะไรก็จะใส่เพิ่มให้มากที่สุด อัปเดตเขียนเพิ่มเข้าไปในส่วนของเราเอง ด้วยนะครับผมนะฮะส่วนไอเทม ต่างๆนานานะฮะในของแค่ช็อปอะไรพวกนี้บอกได้เลยว่า มันเยอะมาก เราเอาออกมาแทบทั้งระบบ แถมมีของเซิร์ฟเวอร์อื่นในนี้ด้วยนะฮะไม่มีที่ไหนมันจะ มาอัดเยอะเท่านี้แล้วนะฮะ ส่วนเนี่ย ลูกค้าก็ที่ถามมาล่าสุดเนี่ยที่เปิดเซิร์ฟผมก็อธิบายไปแล้วว่าของเรามันเยอะสุดแล้ว คือต้องการมากกว่านี้อีกนะ คือมันไม่มีแล้วนะฮะอยากได้ไข่มากกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับ เพราะไข่ MVP เราก็ทำเองนะฮะไม่มีที่อื่นก็ไม่มีเราใส่ไป20กว่าใบไข่ MVP นะครับ ที่มีจริงๆในเกมนะฮะแล้วก็ไข่ใบอื่นรวมๆกันอีก100เกือบ130ใบ นะฮะมันไม่น้อยเลยนะฮะถ้าตอนแรกบอกว่าน้อยมากของน้อยมากก็มันไม่มีจะให้ขนาดนี้นะขนาดเราทำเสริมเข้าไปนะฮะคือมันสุดแล้วและเกินด้วยนะฮะของแต่ละอย่างใหม่ๆทั้งนั้น ยังไงก็ รบกวนดู คลิปต่างๆที่เราลงในหน้าเพจนะฮะเราจะรู้ว่าของเราเนี่ย อันดับหนึ่งตลอดกาลจริง ไม่ว่าทั้งราคา ไม่ทั้ง ความ เจ๋งของตัวเซิร์ฟนะฮะ ทำออกมาแบบ เหมือนอินเตอร์เหมือนของเล่นแบบเล่นตามเซิร์ฟของมันจริงๆเลยนะครับผมไม่ใช่แบบ นึกจะ มีอะไรตรงไหนมั่วซั่วไม่ใช่เหมือนได้เล่นเซิร์ฟบรรยากาศจริงๆเลยนะครับผมนะฮะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยครับผมขอบคุณครับ